สวนสาธารณะกลางกลางนิวยอร์กอะเซ็นทรัลพาร์คอะแล้วก็เดินไปที่ออฟฟิศเขาอะสองคนพูดคนละเรื่องเดียวกันแล้วเราคนเราคนมองข้างนอกเราจะเห็นเลยว่าอ๋อซีกขวามันพูดเรื่อง <laughs> ซีกซ้ายมันพูดเรื่องหนึ่งแต่เขาพูดเรื่องเดียวกันอยู่นะแล้วก็เดินพูดกันได้นะจนจบไปถึงสวนอีกข้างหนึ่งอะลองคิดดูเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องดีลกับเด็กสมองซีกขวาอ่าเดี๋ยวก่อน คนส่วนใหญ่บนโลกนี้เป็นสมองซีกซ้ายหรือซีกขวา ขอโทษค่ะเป็นซีกซ้าย จะดีใจมากถ้าคนส่วนใหญ่เป็นสมองซีกขวา ทุกวันระบบเราก็เป็นระบบสมองซีกซ้ายคนส่วนใหญ่ก็สมองซีกซ้าย ดังนั้น ใช่เราจะทิ้งคนสมองซีกขวาไว้เบื้องหลังเสมอแล้วเราจะมองเขาว่าอะไรรู้ไหมคะ ไอ้นี่มันแปลก ไอ้นี่มันติด คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย เออเนี่ยค่ะ ใช่ ถูกไหม เพราะว่าพวกนี้เขาจะเป็นเรื่องอารมณ์เพราะฉะนั้นเขาตับจับเรื่องอารมณ์มาก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะพูดว่าพวกนี้มันมันมันอาร์ติสอะมันคุยไม่รู้เรื่องหรอกไม่ต้องคุยกันหรอก เนี่ยเป็นแนวนั้นเฮ้ยมีน้อยอะคนตรงนั้นมีน้อยแต่ถามว่ามีไหมมี แล้วศักยภาพเขาในเรื่องของการเขาจะต่างจากเราเพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังบอกว่าคุณจะทำอะไรสมมุติสมมติครูเองนะเอาครูก่อน จะทำงานกลุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็บอก assignment ว่าต้องทำอะไรมันต่างอะ คุณเอาสมองซีกซ้ายมานั่งคุยกันคุณได้ความต่างไหม ไม่มีทางคุณเห็นเหมือนกันอะแล้วก็บอกเออใช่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 เอางี้เลยเอางี้เลย แต่ถ้าคุณได้สมองซีกขวามาแล้วคุณตั้งใจฟังเขาด้วยนะแล้วเปิดโอกาสให้เขาพูดเขาจะพูดไม่เหมือนคุณอะ แล้วก็จะบอกได้ไม่เหมือนคุณด้วย เพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยคือการ วัตถุประสงค์ของการรู้ว่าใครเป็นซีกซ้ายซีกขวาเนี่ยเพื่อให้เข้าใจซึ่งกันและกันและใช้ประโยชน์ของสูงสุดจากสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นซีก ปุ๊บ โทษทีค่ะ สมองซีกซีกขวาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการมองภาพกว้างภาพใหญ่ เพราะงั้นเวลาเราคุยกันถึงว่าเราคุยทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างเนี่ยซีกซีกซ้ายทำไงคะ พูดถึง step ขั้นตอนพูดถึงอันนี้เอาจิ๊กซอว์คนนั้นมาทำอย่างนี้แต่ซีกขวาเปล่าเขายืนถอยหลังอยู่ข้างนอกเขากำลังดูว่าทั้งโปรเจกต์มันจะ complete ยังไง เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นเราต้องใช้ประโยชน์มันเพราะงั้นเดี๋ยวต่อไปในอนาคตคุณครูเองทำงานร่วมกันจะต้องรู้ว่าใครซีกซ้ายซีกขวาใช้ประโยชน์ของคนซีกขวาให้มากที่สุดถูกไหมคะเขามีน้อยคนคนไม่รู้ในห้องนี้มีใครบ้างต้องไปดูเองเดี๋ยวไปดูรายงานผลแต่ในขณะเดียวกันอันนั้นคือครูนะนั่นคือครูนะ แต่ถ้าพูดถึงเด็ก เด็กพวกนี้จะอารมณ์มากถูกไหมเพราะว่าเล็กอ่ะปหนึ่งด้วยอ่ะ ใช่ไหมการควบคุมอารมณ์อ่ะมันยังทำได้ยากอารมณ์เป็นสิ่งที่ควบคุมยากแม้กระทั่งผู้ใหญ่ถูกไหมเวลาเราโมโหเรายังควบคุมมันยากเลยคราวนี้เด็กอ่ะแล้วเป็นสมองซีกขวาด้วยการควบคุมอารมณ์จะทำได้ยากเพราะฉะนั้นถ้าในเด็กเล็กๆแล้วเรารู้จากรายงานผลเลยว่าน้องเป็นสมองซีกขวา คุณครูจะเห็นแนวโน้มเลยค่ะความสวิง วันนี้ทำพรุ่งนี้ไม่ทำวันนี้ทำพรุ่งนี้ไม่ทำ บอกวันนี้เชื่อวันนี้ไม่เชื่อ มาแบบนี้วันนี้ทำอีกแบบอย่างนี้เลยค่ะ ของของซีกขวานะคะจะเป็นอย่างนี้แต่ขณะซีกซ้ายมา pattern จะดีค่ะ predict ได้คาดเดาได้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ซีกขวาจะไม่เห็นค่ะ จะจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอย่างนี้ตลอดเวลา นะคะ โอเค มีคำถามไหมคะ เห็นท่าทางดูเหมือนจะมี
ประเมินอย่างง่ายๆว่าใครถนัดซ้ายถนัดขวาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับสมอง
ถนัด อ๋อ เออเป็นความน่าสนใจ เราก็เก็บ สังเกตว่าเวลาไปฟังไฟไปสแกนเราถาม ใช่ไหมคะ แล้วอย่าคิดว่าอย่าคิดว่าลูกน้องจอยที่สแกนเขากวนนะคะ จอยเคยไปสแกนให้คุณตันโออิชินี่แหละ ไปถึงออฟฟิศเลย เพราะว่าเจ้านายสั่ง จริงๆ ถ้าไม่อยากมาหาจอยคือจอยจะมอง value ของเราค่อนข้างสูงนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่อยากมาหาเราจอยก็ไม่ไป แต่ว่า <laughs> พอดีอันนี้นายสั่งต้องไป ผมปรากฏว่าก็จะถามว่าถนัดคุณตันถนัดซ้ายถนัดขวาคะ เด็กจะถามเนาะ คุณตันก็บอกว่า อ๋อ ผมถนัดขวา ค่ะ งั้นรบกวนขอมือซ้าย จะสแกนมือซ้ายคะคุณตันก็บอกว่านี่คุณกวนผมอ่ะ ผมเพิ่งบอกผมถนัดขวาทำไมสแกนมือซ้าย <laughs> แต่จริงเปล่า ระบบข้างในเครื่องอ่ะ มันมันจับเครื่องสแกนซ้ายก่อน แล้วก็ไล่มาน้องเขาก็จะถนัดสแกนด้านนี้ก่อน แต่คนที่ไปที่ศูนย์ทุกคนก็จะบอกถามมือซ้ายมือขวา เพราะคนส่วนใหญ่ถนัดขวาไง ทุกคนก็จะพูดว่าถนัดขวาค่ะ ใช่ไหมแล้วพอถนัดขวาเราก็บอกว่าสแกนงั้นขอมือซ้ายค่ะ ทุกคนก็จะเอ๊ะไงเนี่ย ถนัดขวาแต่ขอมือซ้าย จริงไม่เกี่ยว เราเก็บสถิติ เก็บสถิติของว่าใครถนัดซ้ายถนัดขวา แต่ณวันนี้ ณวันนี้เรายังไม่เห็น correlation เลยค่ะ เราไม่เห็น correlation ด้วยเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคะ สมัยเด็กๆ ใครเกิดยุคเดียวกับจอยนะ เจนเนี้ย ใช้มือซ้าย แล้วถูกตีมาค่ะ
คนใช้มือซ้ายเรียกข้างมือซ้าย
ถูกไหม เราถูกตีไหม แล้วทุกวันนี้เราใช้มืออะไรคะ เราจะพิสูจน์ยังไง <laughs> ใช่ไหมคะ validity มันไม่ได้แล้วอะ validity มันไม่ได้เพราะอะไร เพราะเราเปลี่ยนไปหมดแล้ว ใช่ไหมณวันนี้ตอนที่คุณบอกจอยว่าสนุกทุนถนัดขวา จริงๆ คุณอาจจะถนัดซ้ายก็ได้ เพราะฉะนั้นมันไม่มี correlation จะหา correlation ไม่ได้ค่ะ จาก data ที่เราได้มาว่ามันมาเกี่ยวข้องกับแนวโน้มสมองซีกซ้ายซีกขวาของคุณไหม แต่จอยจับสมองซีกซ้ายซีกขวาของคุณจากลายผิวค่ะ จากตัวลายผิว แต่จอยก็อยากเห็นว่ามันเป็นไปได้ไหม เพราะงั้นเวลาถามคำถามเด็กๆเนี่ยจอยจะถามคุณพ่อคุณแม่เลย ถ้าเขามาแล้วจะสังเกตนะ ใครเอาลูกเล็กๆมาสแกนกับจอย แล้วเวลาถามว่า เออน้องถนัดซ้ายไม่ทราบค่ะ คุณแม่ยังไม่ทราบบอกไม่รู้ มันใช้สองมือ เราจะเขียน เราจะมีอีกช่องหนึ่งด้วยค่ะว่าใช้สองมือ เราไม่ตัดสินเลยค่ะ เราเก็บหมด Data เราจะไม่จะไม่จะไม่ตัดสินที่ว่าเขาจะเป็นซ้ายหรือเป็นขวานะคะจริงๆ ถ้าเป็นหมอจิตวิทยาเขาจะบอกเขาจะทำไงรู้ป่ะคะ น้องถนัดซ้ายถนัดขาขวาคะเขาไม่รู้ปุ๊บเขายื่นดินสอให้ เด็กจับข้างไหนเขาถือว่าคนอันนั้นเป็นซีกซ้ายซีกขวาค่ะนะคะแต่ในความเป็นจริงมันไม่เสมอไป มันขึ้นอยู่กับคุณยื่นข้างไหนอีก สมมติว่าเด็กนั่งอยู่อ้าวจริงไหมเอาถ้าคนยื่นไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะสมมติเขานั่งอยู่ข้างนี้ของเด็กอ่ะแล้วเขายื่นอ่ะแล้วเด็กมันก็ต้องเอามือข้างนี้รับอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้ถูกต้องจริงๆคุณต้องยืนอยู่ตรงหน้าเด็กแล้วได้โฟกัสของเด็กแล้วก็ยื่นออกไปในระยะห่างที่พอสมควร ไม่ใช่ระยะห่างที่ด้านใดด้านหนึ่งของเด็กถูกป่ะซึ่งมันยากมากเพราะฉะนั้นเชิงจิตวิทยามันทำไม่ได้ คุณต้องยื่นแบบประมาณอย่างเงี้ยเพื่อให้เด็กยื่นมือของเขาเองออกมาจากด้านใดด้านหนึ่งถูกป่ะ
เด็กแบมือ
เราไม่เคยเก็บ Data ของเขาขนาดนั้นแต่เราพอสังเกตเห็นด้วยเหมือนกันว่าใช่ค่ะจะจะเห็นแนวโน้มนั้นแต่ว่าเราไม่เคยเก็บ Data เราพูดไม่ได้ ใช่เพราะเราไม่ได้เก็บ Data ของเขา ค่ะคราวนี้ อันนั้นคือสมองนะกับมาลิงก์นิดนึงคราวนี้เนี่ย มาลิงก์กับตัวเพราะบรรยายเล็กน้อยแต่อันนี้จะขอขั้นกลางเล็กน้อย เวลาจะไปบรรยายหลายครั้งทุกคนจะถามว่าพี่จอยเวลาพูดถึงศักยภาพอะพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่ถูกไหม มันที่สับสนเนาะ ศักยภาพบุคลิกภาพความสามารถ ability เอาวันไหนอะพูดเรื่องอะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะบอกจะขอพูดเรื่องนี้ จริงๆภาษาอังกฤษอาจจะไม่ใช้คำว่า potential potentiality นะคะก็คือความสามารถสูงสุดที่จะเป็นไปได้ของบุคคลคนนั้นถ้าเปรียบถ้าหากบุคคลนั้นได้รับการส่งเสริมสนับสนุนอย่างเต็มที่ทั้งและถูกทั้งกายและใจอันนี้คือ definition ของจอย ในแง่ของศักยภาพเพราะว่าจะบอกว่าศักยภาพมัน เยอะอะ คือพูดถึงเรื่องหลายเรื่องอะแต่จอยจะขอพูดเรื่องนี้จะไม่พูดเรื่องอื่นนะคะแล้วจะมียกตัวอย่างเคสให้ดูด้วยนะคะอันนี้คือท่านนี้ค่ะมาเจอที่จอยพูดถึงว่าลองไปหาได้ถ้าเป็นนักการศึกษาที่เป็น ไอดอลของจอยสุดๆนะคะเซอร์เคนโรบินสันนะคะ แล้วท่านก็สนใจเกี่ยวกับเรื่อง passion หรือว่าสิ่งที่ drive ให้คุณเรียนรู้ค่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ผลสำเร็จอย่างเดียวพูดว่าอะไรที่ทำให้คนรู้สึกอยากเรียนรู้นะคะ แล้วพูดถึงเรื่องของการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงไปกำลังจะเปลี่ยนไปในโลกอนาคตนะคะทุกวันนี้แล้วท่านพูดได้ตรงใจจอยมากๆอ่ะเรื่องนะคะอันนี้เรื่องเล่าของท่านนะที่พูดในนั้น ผมอยากเล่าเรื่องของเด็กคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งให้ฟังกิลเลียนอายุแปดขวบ ตอนที่ทางโรงเรียนส่งหนังสือมาถึงคุณแม่ของเธอ ทางโรงเรียนบอกว่าผลการเรียนของเธอแย่มากนะคะ เธอกวนสมาธิเพื่อนๆและแนะนำให้ส่งเธอไปโรงเรียนพิเศษสำหรับเด็กสมาธิ แม่ของกิลเลียนอ่านจดหมายจากโรงเรียนด้วยความวิตกกังวล และจัดการกับปัญหาด้วยการพาเธอไปหาจิตแพทย์ ในห้องคุณหมอกิลเลียนนั่งทับมือตัวเองไว้เพราะมันช่วยให้เธอไม่ตื่นเต้น คุณหมอถามคำถามมากมายเกี่ยวกับเธอที่โรงเรียนและเฝ้ามองดูเธอตลอดเวลา กิลเลียนไม่เคยคิดเลยว่าเธอมีปัญหาอะไร แต่จากที่ได้นั่งฟังแม่ของเธอตอบคำถามคุณหมอตอนนี้เธอเริ่มไม่แน่ใจอีกแล้ว คุณหมอขอตัวออกไปคุยกับคุณแม่นอกห้องคุณหมอเปิดเพลงทิ้งไว้ให้เธอฟังก่อนที่จะเดินออกไป ที่ด้านนอกลับตาจากกิลเลียนคุณหมอบอกคุณแม่ว่าคอยดูลูกสาวของคุณให้ดีนะครับ สิ่งที่คุณแม่เห็นคือกิลเลียนลุกจากโซฟาและเคลื่อนไหวตามเสียงเพลงด้วยท่วงท่าที่เป็นธรรมชาติที่สุดอย่างมีความสุข คุณนายลินกิลเลียนไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับเธอเป็นนักเต้นพาเธอไปโรงเรียนสอนเต้นเถอะครับคุณหมอแนะนำแม่ของกิลเลียนทำตามที่คำแนะนำของคุณหมอพากิลเลียนไปโรงเรียนเต้นนะคะไม่มีอะไรดีไปไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วฉันได้ไปโรงเรียน ไปเรียนในโรงเรียนใหม่ ห้องเรียนที่พบแต่คนที่เหมือนกันคนที่นั่งอยู่ไม่สุขคนที่ต้องเคลื่อนไหวถึงจะคิดอะไรออก ขอบคุณมากนะคะแม่ นี่คือเรื่องราววัยเด็กของกิลเลียนลินนักเต้นระดับโลกผู้ออกแบบท่าเต้นละครแคทแล้วก็ Phantom of Opera ที่โด่งดังค่ะนี่ตัวจริงค่ะ ถ้าวันนั้นนักจิตวิทยาคนนั้นพูดแตกต่างเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่ potentiality ที่เราพูดถึงจะถูกโยนทิ้งค่ะ ความสามารถที่เราบอกว่าไม่มีอ่ะมันจะไม่อยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นคำเราสิ่งที่จะพูดถึงคือพูดถึงอย่างเงี้ยจะพูดถึงความ ศักยภาพที่พูดถึงเนี่ยพูดถึงแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมองเด็กด้วยสายตาที่แตกต่างอะค่ะมองมองมุมใหม่บ้างนะคะ ค่ะสำหรับเซอร์นะคะจอยฝากไว้เลยค่ะปัจจุบันท่านยังพูดอยู่เยอะมากนะคะในหลายๆที่จอยหวังว่าวันหนึ่งจะจะมีโอกาสได้เชิญท่านมาเมืองไทย ถึงเวลาแล้วที่การศึกษาของเราควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ให้เทียบเท่ากับการสอนให้เด็กอ่านออกเขียนได้ นะคืออ่านออกเขียนได้อย่างเดียวไม่ได้มีความสามารถที่จะช่วยให้เขาไปต่อได้ค่ะเขาต้องคิดสร้างสรรค์เป็นด้วยนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่า จะจะพูดถึงทฤษฎีเรื่องของ อี คิว ไอ คิว ก่อน ก่อนที่มันจะมามันเพราะมันมีประวัติศาสตร์เนอะของการที่เวลาเราพูดถึงศักยภาพในบ้านเราในโลกเรา สมัยก่อนเราวัดด้วยใช้ทฤษฎี อี คิว ไอ คิว อะไรตอบใช่ไหมคะมากมายแต่ทุกวันนี้เรากำลังจะพลิกผันจากทฤษฎีตัวนั้นนะเข้าสู่ทฤษฎีที่เราเรียกว่า multiple intelligence นะคะแต่เราขอกลับไปดูรากเหง้ามันสักนิดนึงนะคะ เออแล้วจะมีเรื่องเล่าเยอะเกินไปสงสัยก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะก็มาถึงตรงนี้ก่อนอ่ะ ก็จะบอกว่าในการที่จะค้นหาศักยภาพในตัวเด็กหรือว่าในตัวลูกเนี่ยสิ่งอันดับแรกที่เราต้องทำก็คือเป็นผู้ให้ค่ะ นะคะให้อะไรให้อันดับแรกก็คือ ให้โอกาส งั้นถ้าเป็นคุณครู ก็คือให้ความรู้แต่ถ้าให้พ่อแม่ก็คือให้ให้โอกาสที่เขาจะ สามารถที่จะขวนขวายอะสามารถที่จะไปเป็นอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นนั่นคือให้เรื่องของความสามารถค่ะเรื่องของ ไอ คิว ถ้าลูกเรามีทักษะความสามารถทางนั้นสูงแล้วเด็กนักเรียนเรามีทักษะนั้นได้สูงควรสนับสนุนและให้โอกาสเขาที่เขาจะแสดงความสามารถตัวที่เป็น ไอ คิว ตัวนั้นของเขาออกไปค่ะ นะคะ ให้เวลาอันนี้ก็คือทั้งพ่อแม่และรวมถึงคุณครูด้วยนะคะเพราะจะเข้าใจว่าคุณครูมีห้าสิบคนอยู่ในห้องนะคะแต่การให้เวลาคือส่วนที่จะพัฒนา part ตัวที่เรียกว่า อี คิว ให้กับเด็กๆได้นะคะเพราะถ้าเราฟังเขาสักนิดนึงแล้วเราเข้าใจเขาสักนิดนึงเนี่ยเรื่องของ อี คิว ของเด็กมาแน่นอนค่ะโดยไม่ต้องทำอะไรอันนี้คือ ขั้นตอนง่ายๆนะที่คิดถึงนะคะ ให้ทดลองทำเองนะคะอันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับทฤษฎีตัวที่เขาเรียกว่า adversity ของเอ่อ quadrant นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการให้เด็กต้องทดลองทำอย่าบอกเขาอย่างเดียวอะ อาจจะให้โจทย์แต่โจทย์มันต้องเป็นโจทย์ปลายเปิดอะไม่ใช่ปลายปิดอะ ใช่ไหมคะจะพูดถูกไหมเออมันเป็นลักษณะของการที่บอกว่าให้เขาคิดต่อว่าจะทำยังไงต่อดีซึ่งจริงๆเนี่ยจะพูดไปแล้วนะ มันง่ายกว่าที่คุณครู ที่เป็นคุณครูของเราทำอยู่กันทุกวันนี้นะเพราะคุณครูที่เราทำอยู่ทุกวันเราต้องทำการบ้านเยอะมากเพื่อจะฟีดให้หมดเลยอะ แต่ถ้าใครอ่านหนังสือเล่มนี้ที่จะพูดอะ แกทำการบ้านน้อยมากนะเพราะที่เหลือเนี่ยคืออะไรวะแกแค่คิดภาพรวมแกเป็นนักบริหารจัดการอะแกคิดเสร็จปุ๊บแกโยนที่เหลือกลับเป็นการบ้านให้ให้ลูกศิษย์ทำ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราผลักภาระนะเพราะอะไรคะ เพราะว่าลูกศิษย์ได้คิดถูกไหมคะเขาได้สร้างสรรค์เขาได้ทำสิ่งใหม่หนังสือเล่มนี้สำคัญค่ะ ให้รู้จักผิดหวัง ล่าสุดจอยมีผู้ปกครองมาหาจอยแล้วบอกว่า เขาต้องการหาโค้ชให้ลูกเขาจะถามว่าเรื่องอะไร ล่าสุดลูกเขาสอบได้ได้ สามจุดเจ็ดห้า เด็กเด็กมัธยมต้นนะคะ เสียใจร้องไห้ไม่ออกจากห้องมาสามวันแล้ว พลาดตัวเดียวเลยทำให้เกรดตกมาแค่นั้นนะแต่ไม่สามารถที่จะพลาดได้เพราะตลอดชีวิตก่อนที่จะมาถึงตรงมมต้นเนี่ยเยียอะไรแล้วไม่รู้เป็นเด็กเป็นเด็กอินเตอร์ ไม่เคยพลาดเลยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งนี้พลาดนี่ fail อย่างสุดๆพ่อแม่ไม่รู้จะทำยังไงสอน ดีลกับเด็กไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องฝึกให้พลาดตั้งแต่เล็กเลยค่ะ ต่อให้ลูกเรา perfect ขนาดไหนต้องฝึกให้เรียนรู้เรื่องของความพลาดหรือว่าเราเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า resilient นะคะก็คือการ ความความที่จะยืดหยุ่นในเรื่องของการที่ว่ามันได้บ้างไม่ได้บ้างอ่ะบางครั้งคุณก็ได้บางครั้งคุณก็ไม่ได้อ่ะคุณไม่สามารถทำให้เขาชนะตลอดกาลได้อ่ะ นะคะ แล้วก็โซเชียลก็คือให้ความรักความอบอุ่นซึ่งจอยชอบทฤษฎีถ้าใครอยากไปดูงานถ้ามาเจออยากจะส่งใครไปดูงานที่โรงเรียนประสานมิตรจะยินดีนะคะจะประสานให้ของประสานมิตรเนี่ยตอนแรกจอยก็ต้องยอมรับว่ามันทำยากเนอะแต่ก็ไม่แน่นะคุณครูจากทางทางนี้อาจจะเห็นมุมมองนะที่ต่างไปแล้วมาใช้กับโรงเรียนที่มี sizing ขนาดใหญ่ได้ก็ได้ในบางกิจกรรมที่เขาใช้อยู่นะคะเขามีหลายกิจกรรมมากที่เขาทำตอนเช้าเขาเนี่ยเขาจะไม่ เขาใช้เวลาเยอะมากกับกิจกรรมช่วงเช้าของเขาไม่ใช่แค่เคารพธงชาติอ่ะเขามีตั้งแต่กอดกันเขามีตั้งแต่เต้นโยคะอะไรของเขาก็ไม่รู้ค่ะสลับกันไปแต่เยอะมากซึ่งกิจกรรมเหล่านั้นน่ะเน้นเป็นเรื่องของตัวความอบอุ่นค่ะการช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่ช่วยน้องนะคะปสามช่วยปหนึ่งปอะไรอย่างเงี้ยของเขาก็จะมีเรื่องของของโซเชียลตรงนี้ค่อนข้างเยอะมากนะคะ และแน่นอนทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยทำมาเสร็จแล้วเราก็หวังว่าเด็กของเราโดยไม่ต้องไปนั่งวัด performance อะไรเขาจะประสบความสำเร็จและมีความสุขนะคะ นะคะ อ่ะถึงตรงนี้ก่อนเนาะแต่จริงๆก็ไม่มีคำถามเพราะจะเล่าทั้งนั้นเลยตรงนี้จะเป็นเนื้อหาละแต่แต่เบรกอะนิดนึงมีใครมีคำถามไหมคะ ก่อนจะไปต่อเรื่อง multiple